ข้าวที่ได้นะครับ
เข้าไปได้เลยครับที่เขียนว่าร้านกาแฟกุณามาแล้วบริการแล้ว
ที่มาวันนี้คือจะมากินข้าวร้านนี้ครับ
นะครับนะแล้วก็พี่เลิศ
นี่แพริมน้ำแบบนี้เลย
ผ้าใหญ่ นะครับรสชาติดีมือดีอาหารจัดจ้านกินและถูกปากนะครับนะรสชาติดีนะครับนะวันนี้มาปรุงอาหารด้วยตนเองเลย ครับเดินให้ทั่วนะมาวัดแหลมใต้แล้วนะครับ ก็จะมีด้านในก็มีร้านค้าวัดแหลมใต้นะอาหารเครื่องดื่ม
กินข้าว
นะครับเครื่องดื่มชูกำลังน้ำเย็นทิโพ
ริมแม่น้ำบางปะกง
นะครับน้ำเครื่องดื่มน้ำนะครับนะถือว่า
ร้านนี้เป็นแพนะครับ
อะไรดีนะครับน้ำโซดาน้ำปลาน้ำอะไรก็ได้
อ๋อหม้อเล็กเหรอ
กาแฟร้านกาแฟไม่ได้มีเฉพาะกาแฟครับน้ำเมนูหลากหลายเลยครับน้ำไม่แวะอุดหนุนกันนะครับรสชาติดีราคาไม่แพง
นะครับ
ทุกช่องก็นะครับทุกแม่น้ำก็นะครับเราทำสดสดใหม่ๆตลอดนะครับนะเรื่องทานด้วยกัน นะครับวันนี้บรรยากาศดีน้ำขึ้นสูง
แพริมน้ำแบบนี้เลยนะครับทุกคน
แล้วมาจากอยุธยา
ชมแม่น้ำบางปะกงใกล้ๆได้เลย ไป เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวข้างในกันครับ
นะครับตอนนี้เราก็คงได้กินอะไรของหน้าหน้าหาว่าแล้วอากาศเย็นๆ
นี่คือเมนูนะครับ
ก็เลยไม่กี่เดือน นะครับนะส่วนกี่คนก็ทีก็ไป
แพวัดแหลมใต้เมนู มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยว
ก็ต้องอยู่อะไรไม่ได้มาวัดใต้นะ
บรรยากาศในร้านนะครับ ข้าวที่ได้นะครับ มาลองชิมกันเลย
ปังเย็นน้ำแดง
ปานปังแดงถ้วยหนึ่ง หน้าประตู
นะครับนะแต่ท่านก็
ร้านหยุดทุกวันอังคารนะครับ ร้านนี้รับเฉพาะเงินสดนะครับ ร้านนี้รับเฉพาะเงินสดนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากมาทานข้าวที่นี่ ร้านนี้ครับโอเคเลยนะครับได้วิวสวยได้อาหารอร่อย อ่ะกุ้งนี่ตัวสดเลยครับ กัดเด้งๆเลยนะครับราคาไม่แพง ได้วิวริมแม่น้ำแบบนี้เลยครับทุกคน ก็เขาจะหยุดทุกวันอังคารนะครับ ที่วัดแหลมใต้นะครับเข้ามาในตัววัดแหลมใต้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย